สวัสดีใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ อะไร
นั่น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 
สบายดี
หยุดก่อนหยุดก่อน
ฮะ
จะฟ้าวโทรไปหาก้าวซะก่อน
บ้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวโทรหาก้าวกันเนาะ
คลิป
ประชุมสายกันเป็นหยัง
อย่าพาน้ำคลิป
พอแล้วเกิด
เฮ้ยเอายังไงวะ เล่นไลน์ก็ไม่เป็นนะทีนี้พี่น้อง
มาต่อยมาแล้ว
<laughs> ตอนนี้ใน เอฟ ซี ทุกท่านน่ะ
โทรยังไงโทรยังไง
เราจะโทรเราจะโทรหากันเพื่อ
เราวิดีโอคอล
ถ่ายคลิป
ไลน์กลุ่ม
เรากำลังจะโทรหาเพื่อนๆใน เอฟ ซี เพื่อ ถ่ายคลิป
โอไลท์
โทรอะไร
ฮะยังไง
มาทำไมกู
โทรหาโกโกไลท์ก่อนนะ เอฟ ซี เราคิดถึงกันมากเลย
สวยก็ได้
ทำไมกดหาคนสวยไม่ได้ โกโก้เข้าหรือยัง
นี่ไงคนสวยยังไง
อ๋อ มันให้รอก่อน
เอาให้รอให้รอโทรไปธรรมดา
โอเคครับ
โอ้
วันนี้ยุ่งจังเลย
เป็นไงเป็นไงพวกเรา
โอ้ ทั้งวันเลย
โอเคเนาะ เอฟ ซี ถามหากัปตันน้ำซิ่งนะ
เออ เอฟ ซี ถามหากัปตันน่ะ
คลิปเลย
กัปตันหายไปไหน
เออใช่เหมือนกัน เอฟ ซี ก็โทรมาดูหลายสายมากเลยตอนวันนี้น่ะไม่เห็นกัปตันเลย
วันนี้ยุ่ง วันนี้ยุ่งทั้งวันเลยครับ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาหากัปตันใหญ่เลย
ว่ายังไงว่ายังไง
ไม่รู้หายไปไหน
อืม
สบายดีสบายดี
ถ่ายถ่ายคลิปให้เอฟซีดูด้วยกัปตัน
สบายดีเนาะ เออ
ครับวันนี้มันยุ่งยุ่งก็เลยไม่ได้ถ่าย
ผมก็ยุ่งเนี่ยทั้งวันเลยผมน่ะไปนู่นไปนี่
ยุ่งที่ไหนยุ่งที่ไหน
ไปหาแต่หัว
ไปหาแต่หอย ไปงมแต่ปลา
<laughs> โทรหาโกโกไลได้ยัง
ยุ่งเกิน
<laughs> ยุ่งยุ่งถ่ายคลิป
ดูได้ยังมาต่อยโทรหา
เออ
เออ
พี่ปอนอยู่พี่ก้าวไม่รับโทรศัพท์ เจ้าก้าวมันไม่ค่อยรับโทรศัพท์นะ
อ๋อกุญแจรถอยู่ไหน
ดิ
โอ้ไม่ไม่เข้าไลน์กลุ่มเลยเนาะไม่ดูไลน์กลุ่มเลยเนาะ
พี่ปอนรับโทรศัพท์ไลน์กลุ่มหน่อย รับโทรศัพท์ไลน์กลุ่มหน่อยอยู่กับไอ้ก้าวไหม
โอ้ ลูกสาวมา
อะไรเนี่ย
นี่ใน เอฟ ซี ทุกท่าน ชื่อชื่อ ชื่อกลุ่มเรานี่ควรควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นสี่กุมารดีไหม
เข้าร่วม
<laughs>
ด้วยครับ เข้าร่วม ประชุมสาย
ตอนนี้เรากำลังร่วมประชุมอยู่ใน
ประชุมสา
เอฟ ซี ทุกท่านนะ
ย
จะอยู่
มีความ
ด้วยเด้อ
มีความคิดถึงกัน
สัตว์ ค่ะ
แต่ดูเหมือนมันจะสะดุดเนาะ หรือว่าเน็ตเราไม่ดีอะ
จ้า
จ้า จ้า อ่า
การเป็นที่
เอาอีกคนหนึ่งคนหนึ่ง
เอาอีกอีกคนหนึ่งหาย
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เราไม่ได้เลยทำไงล่ะเนี่ย
อ่า
ฮะ ทำยังไงอะ ไหนอีกคนหนึ่งทำไมมันไม่ขึ้นจออะ
รถอยู่ไหม
เอา
จอด
เราคันนี้จอด
ฮะขับรถอยู่บ่
ไปไหน
อ่าน ไปก่อน นะเดี๋ยว หากล้องก่อน
<laughs> น้องปอนรู้สึกว่าจะขับรถอยู่ใน เอฟ ซี เฮ้ยยังไงเนี่ย เอ้า มันออกเลยเหรอ อะไรกัน
โอ้โห
มาแล้ว ครบทีม
เหมือน
เอ้า
ครบทีมเอฟ
เหมือนนัด
ซี
กัน เหมือนนัดกันใส่สี
ป้าบอกหนู
ขาวอ่ะ
ป้าบอกหนูไอให้หน่อยเด้อสร้อยเพื่อนน่ะอยู่บ้านเรานะ
อ่า อ่า
เพื่อนลืมน่ะ
อ้าว พวกอะไรอยู่ ไหน
โกโก้ไลท์เด็ก
โกโกไล อยู่นี่
มาดูแล้ว
อ่า อ่า
ผมก็ไลฟ์ขับรถอยู่
อ้าว โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ เออ
เหมือนเราคุยกันไม่รู้เรื่องเลย เอฟ ซี อยู่อยู่ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ให้พี่
<laughs> วันเกิดน้องก้าวนะ เอฟ ซี Happy birthday to you
หายกันหันมาทางนี้
อ้าว
จุ๊บจุ๊บก่อน
อ่า
จุบละจะจุบละจะจุบละจะจุบละ
หันกล้องมาทางนี้หันกล้องมาทางนี้
จุบจุบหน่อยอ่าเออ
<laughs>
เหมือนเน็ตพี่นายจะไม่ค่อยดีนะ
เขินว่าไงเขิน
อ่ะเออ
เอาพวกเราเออพวกเราเอาแบบนี้คือว่าเราจะตั้งชื่อแก๊ง
ได้
ไอ้ก็ถือถือกล้องนี่ก่อน
ของเราว่ายังไงดีเราจะได้แท็กกันไง
อืม
น่าจะเป็น
แก๊ง
กุมารหารก้า
แก๊งเอฟ โฟร์
เอฟ โฟ หรือสี่กุมาร
เอฟโฟร์ ดูดีกว่าสี่
เอฟโฟเนาะ
แก๊ง เอฟโฟ เนาะ
สี่กุมารมัน
สี่
ใช่
หลุดมาจากอ่าสมัย
หนุ่มเอฟโฟ
อ่าเอฟ
ดึกดำบรรพ์
เอา
โฟเนาะ
เอาสี่หนุ่ม เอฟ โฟ เนาะต้องมีสี่หนุ่มด้วยเนาะ โอเคไหมเราจะได้แท็กหากันไง
ครับผมอ่า แท็กซีโนเมโฟ
แมวสีกุมารบ่
อ๋อ
สี่หนุ่มแล้วก็ผู้หญิงก็จะเป็นสี่สาวสังหารอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
สี่หนุ่ม เอฟ โฟ สี่สาวสังหาร
อ่า
ก็มันมีสี่หนุ่มกับสี่สาวไง
อ่า พวกเราว่าไงใครพร้อมมันไหน
แล้วแต่พร้อมวันไหนก็โทรนัดกันได้เลย ผมพร้อมเสมอ ไปทำบ้านน้องปอน
โอเควัน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูตารางดีๆก่อนครับ
รอกัปตันก่อน
นะ
เดี๋ยวดูตารางดีๆก่อน
อืม ตารางไหน
มีมีการดูตารางด้วย
ตารางที่พร้อมพร้อมวันไหนน่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวรอให้กัปตัน
วันนี้
อ่า
วันนี้มายื่นเรื่อง มายื่นเรื่องวันนี้
เรื่องอะไร
ยื่นเรื่องกู้เงิน
โอ้โห
ไม่มีไม่มีใช้แล้วต้องมายื่นเรื่องกู้เรื่องกู้เงิน
กู้เงินกู้เงิน
ถึงขั้นกู้เงินเลยเหรอ
กู้กับเสียเด่นแล้ว
เออ เออ
เจ้าสัว
จะจะสวมว่าไง
จัดไป
ไม่
อื
จัดไป
ม
ต้องกู้กับพี่เดจังตุ้มดีกว่า
อืม มันจะดีเหรอ
เจ
ปึ๊บ
อืม
แด
สุดแล้วมันนะ
เจแดบอกว่ามีเยอะ
พี่แดไม่มีหรอกมีแต่หมอยกับรอยยิ้มตอนนี้นะ
อืม <laughs>
อืม
มันเครียด
หมอยก็จะถอนเอง
อ่า
มันขายไม่ได้หมอยน่ะ
เอาเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ อ่าก็ ดูวันพรุ่งนี้ถ้าวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะประชุมสายอีกที
โอ
นะ
โอเค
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 ได้ได้
พรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้เอาบอกบอกบอกคุณก่อน
พรุ่งนี้ว่าจะเดินทางไปที่อุดร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนค่ำ
พรุ่งนี้จะไปอุดรครับ ทำ
เดี๋ยวเราเราประชุมสายกันตอนค่
พอร์ต
โอเค
อ๋อตอนค่ำได้อยู่
เวลาเท่านี้เราก็จะโทรหากัน
ำโอเคได้
เอาทุกคืนเลยไหมเอาทุกคืนเลยไหม
ทุกเอาทุกคืนเลย เราจะโทรหาทุกกันทุกคืน
ก็ประชุมสายคืนอย่างนี้เหรอ
ใช่ เราจะได้มีคลิป
เอาเวลาเท่านี้เนาะ
โอเคโอเค
เวลาหนึ่งทุ่มเนาะ เวลาหนึ่งทุ่มประชุมสายกันทุกคน
โอเค หนึ่งทุ่มตรง
โอเค
โอเครับทราบรับทราบ
รับแซบ
ใครใครจะทำงานบ้านต้องให้ทำหลังหนึ่งทุ่มนะ
ครับ
อะไรนะ
ใครจะทำการบ้านต้องทำหลังหลังหนึ่งทุ่ม
ใครจะทำการบ้านให้ทำหลังหนึ่งทุ่มเนาะที่นั่นงานสายนะ
<laughs>
โอเค
ไอ้แจ๋ว
อ่า นี่ไงนะฮะ
นี่ก็เป็นแก๊งขี่กุมารของเรา
เราจะตั้งสี่หนุ่ม เอฟ โฟร์ เนาะ
ได้ได้แล้วแต่
โอเคโอเคโอเค
กับสี่สาวสังหาร
โอเค เอา ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ให้ทุกให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะ
โอเคครับเช่นกันทุกคน
นอนหลับสบายเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะ บ๊ายบาย